สวัสดีครับ กลับมาพบกับพวกเราอีกแล้วนะครับ กับ g a z e t and a Girl หลังจากคลิปก่อนหน้านี้นะครับ เราได้พาทุกคนไปเที่ยวคาเฟ่สไตล์เกาหลีญี่ปุ่นกันแบบสะใจทำให้วันนี้เนี่ยพบและทีมงานก็เลยตกผลึกไอเดียดีๆขึ้น จึงตัดสินใจพาไปเที่ยวคาเฟ่สไตล์วินเทจของระยองนะครับ โดยใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งวัน แล้วมาดูว่าวันนี้พวกเราจะไปกันได้กี่ที่ ก็ไปรับชมกันได้เลย คาเฟ่ที่หนึ่ง เกษมคาเฟ่ คาเฟ่สุดเท่ที่ตั้งอยู่บริเวณอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยอง ภายในตกแต่งแบบสไตล์บาร์ยุโรปย้อนยุค เต็มไปด้วยของเก่าสะสม ให้กลิ่นอายของความคลาสสิก และมีความเท่ในแบบฉบับของตัวเอง นอกจากนี้เนี่ยชั้นบนของทางร้านนะครับยังมี co-working space ไว้ให้บริการอีกด้วย
โอเคครับ ก็ตอนนี้เราอยู่เอ่อกับเมนู signature ของทางร้านเกษมคาเฟ่ของเรานะครับผมก็เอ่อทางร้านแนะนำเป็นตัวของ Duo Black นะครับผมเดี๋ยวมาชิมกันสักนิดหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราสองคนจะบอกรสชาติประมาณไหนเนาะ อ่าเดี๋ยวให้กันลอง ก็คือได้รสของโกโก้เนี่ยเข้มมากนะครับผมก็อร่อยถูกใจนะครับผมเองชอบโกโก้อยู่แล้วด้วยพบเสริมนิดนึงคือปกติอะโกโก้อะพบแบบติดหวานจริง แต่ผมรู้สึกว่าอันเนี้ยไม่หวานมากนะ
อันนี้ไม่หวาน
ไม่หวานมากแล้วก็แบบดีลงตัว
อ๋ออันเนี้ยไม่ได้สั่งหวานน้อยใช่ปะ
ไม่สั่งเลยปกติเลย อันนี้คือปกติเลยแบบแบบไม่ได้ไม่ได้บอกอะไรเขาเลยน่าจะเป็นของทางร้านเขาเลยครับ
เออใช่แล้วไม่หวานเป็นรสชาติที่
ละมุนมากแล้วดีอ่ะเออคือกินได้เรื่อยๆอ่ะต้องเรียกว่ากินได้เรื่อยๆไม่เลี่ยนดีกว่าก็ประมาณนี้
Okay.
ต้องลอง
สำหรับเกษมคาเฟ่นะคะก็คือมุมเยอะมากๆจริงๆ แต่ที่การชอบก็คือมุมชั้นสองของที่ร้าน มุมเปียโนก็คือแบบว่าลูกคุณหนูมาก และข้ามไปอีกฝั่งก็คือ โอ้โห ที่เป็นภาพวาด ดีมาก น่ารักมากๆเลยนะจริงๆ ลองมาดูค่ะ
โอเคครับทุกคนที่แรกของวันนี้นะครับเราก็จบกันไปแล้วกับเกษมคาเฟ่เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อน
ชอบเครื่องดนตรีมากนะ
ๆจุดคลอดคลอดบุตรผมบอกเลย มีเอ่อมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะมากเลยนะครับ ก็ใครที่มาระยองห้ามพลาดเด็ดขาดต้องมาเท่านั้นนะครับ must must นะครับต้องมาเท่านั้นนะครับผมแต่ว่าที่ต่อไปเป็นที่ที่สองของเราในวันนี้ ไปชมกันเลยนะว่าจะเป็นที่ไหนต้องตามไปดู
คาเฟ่ที่สอง เซเว่นทีค เซเว่นทีคนะครับเป็นร้านที่ตั้งอยู่ในเขตอำเภอเมืองระยอง โดยทางร้านนำของใช้ไทยเก่าๆมาตกแต่ง ทำให้ได้บรรยากาศของประเทศไทยสมัยก่อน โห ตอนแรกที่พวกเราเห็นเนี่ย คิดถึงตอนเด็กๆเลยละครับ
โอเคครับสำหรับร้านที่สองของเราร้านเซเว่นทีนะครับ signature ของทางร้านนะครับที่เขาแนะนำพบมาเป็นตัวของ Dirty Coffee นั่นเองนะครับผม
Dirty แปลว่า
Dirty แปลว่าไม่เอาดีกว่า <laughs> โอเค
หล่อเล่น
ครับผมก็เดี๋ยวมาชิมกันเลยเดี๋ยวผมให้กันชิมก่อนเพราะว่ากันน่าจะคอกาแฟมากกว่าผม
Dirty ที่เอ้ยไม่มั่นใจอะว่า dirty ปกติมันหวานไหมแต่ว่าที่นี่โอเคเพราะว่านมอะรสชาติเข้มแล้วก็มาเย็นเจี๊ยบเลยถูกใจมากค่ะ
อ๋อ ขอบ้างนะครับ หนึ่งจิบเข้ม
คืนนี้ก็คือไม่ต้องนอน
ๆอืม ด้วยความว่ามันมันนมนมมันละมุนด้วยละแล้วด้วยมันยิ่งมาเราเพิ่งสั่งมาเมื่อกี้พวกพี่เขามาเสิร์ฟผมมันยังเย็นๆแบบเจี๊ยบๆเลยอ่ะแล้วก็กาแฟเนี่ยไม่ขมมากไม่ได้แบบขมปี๊ดขึ้นสมองอะไรขนาดนั้นครับ
ใช่ ใช่
ลงตัว
นอกจากจะเป็นคาเฟ่แล้วนะครับ ยังมีอาหารให้บริการอีกด้วย วันนั้นเนี่ยจำได้เลยว่าทุกคนหิวกันมากเลยครับ ก็เลยจัดข้าวกันไปคนละจาน จัดเต็มคาราเบลหอไอเฟลเรียกพี่เลยทีเดียว
สำหรับเซเว่นทีคนะคะ ก็คืออยากจะให้เริ่มต้นตั้งแต่ทางเข้าเลยค่ะ แอคเดินเข้าร้านเก๋ๆก่อนประตูทางเข้าที่จะไปสั่งอาหารอันนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็ทางร้านมีการจัดมุมเป็นของเก่า เพื่อนๆสามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยค่ะ
ก็จบการไปแล้วนะครับกับร้านที่สอง ร้านที่สองของเรานะครับเซเว่นทีค ผมโดนกะเพราหมูกับไข่ดาวเนาะแต่ที่หนักสุดเนี่ย Dirty ครับเมื่อกี้ยังดีทรงยังดีๆอยู่ตอนนี้ตาแข็งโป๊กนะ ก็ต่อไปก็ยังไงก็แล้วแต่ก็ลองไปให้จบนะครับวันนี้เออต่อไปร้านที่เท่าไหร่นะ ตอนนี้เริ่ม ไหวไหมครับเนี่ยไหวไหม ไม่ไหวก็ต้องไหวนะครับจังหวะนี้นะครับโอ้ย โอเคร้านที่สาม ก็ยังไงก็แล้วแต่ตอนนี้ขอหยุดพูดก่อนนะครับเดี๋ยว ตามไปดู
หลังจากนี้นะครับทุกคนจะเป็นคาเฟ่วินเทจที่อยู่บริเวณถนนยมจินดา ไปดูกันว่ามีคาเฟ่ไหนโดนใจเพื่อนๆกันบ้างนะครับ คาเฟ่ที่สาม ญาจินดม สำหรับที่นี่นะครับ เป็นการเปลี่ยนเรือนไม้เล็กๆ ให้เป็นคาเฟ่ขนมไทย ซึ่งแน่นอนก็บอกอยู่แล้วใช่ไหมล่ะว่าเป็นคาเฟ่ขนมไทย ที่เด็ดของที่นี่ก็ต้องเป็นขนมไทยอยู่แล้ว โดยญาจินดมเนี่ยมีขนมไทยหากินยาก ให้มาลิ้มลองกันมากมาย อย่าลืมมากันนะครับทุกคน
โอเคสำหรับ signature ของร้านนี้นะครับ ถ้าเป็นกาแฟต้องเป็นอะไรเอ่ย ลาเต้ใบเตยนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นกาแฟลาเต้นั่นแหละ แล้วก็ผสมด้วยอ่าเป็นเหมือนน้ำใบเตยเหรอ
ไม่มันมันคือนมที่เอาไปต้มกับใบเตยมันจะได้กลิ่นใบเตยอ่อน
อ๋อเราต้มแบบใบเตย โอเค และที่เด็ดนะครับ นอกจากกาแฟก็จะเป็นเรื่องของขนม
ๆอีนี่เนี่ย
อาจจะเป็น หรือมันเป็นตัวของแป้งที่เขาบอกว่ามันเป็นแป้งผสมกับเอ่อตัวของใบเตย แต่ว่ากวนจนเหนียวนะครับ จะเห็นว่าแป้งเนี่ยจะเป็นสีเขียว น่ากินมากเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาชิมแต่ละอย่างกันว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างนะครับ ให้กันก่อน
ไม่หวาน
อืม
และอันเนี้ยตัวกะทิมันตัวกะทิพอเป็นกะทิสดอ่ะ มันจะมันจะหอมกว่าแล้วมันจะติดเค็ม
เดี๋ยวผมขอสักคำ
หวานกับเค็ม
อืม อร่อย อร่อย
มันเป็นใบเตยอ่อนๆแต่ว่าที่เนี่ยรสชาติจะไม่หวานมาก ซึ่งมันโอเคมาก
แล้วกาแฟไม่ขมใช่ไหม
ค่ะกาแฟอยู่ข้างบน
ขมไหม
<laughs>
อืม
ไม่กาแฟถ้ามันเป็นลาเต้มันก็คือลาเต้เบา
โอเค
สำหรับญาจินดม จริงๆอะญาจินดมเป็นร้านเล็กๆ แต่ว่าทางร้านก็จัดชั้นสองเป็นมุมเล็กๆมาให้ถ่ายรูปด้วยนะคะ ก็เป็นแนวขาวๆวินเทจวินเทจค่ะ
ตอนนี้ก็จบร้านที่สามไปแล้วครับกับญาจินดมนะครับผม ก็เออแน่นอนสำหรับธีมวันนี้ของเราเป็นเอ่อวินเทจนะครับผมยังไหวอยู่นะ เป็นวินเทจนะครับแน่นอนก็ที่ที่ต้องมาแน่นอนก็คือถนนยมจินดานะครับก็มีให้เก็บอีกหลายร้านเลยทีเดียว ไปดูกันต่อนะครับร้านถัดไปจะเป็นอะไร ไปชมกันเลยครับขออนุญาตเดินก่อนนะครับ
คาเฟ่ที่สี่ โอลด์เฮ้าส์ แอท ยมจินดา โอลด์เฮ้าส์ เป็นคาเฟ่ที่มีบรรยากาศของเรือนไม้โบราณสองชั้น พร้อมด้วยของตกแต่ง ซึ่งรักษาความเป็นอดีตได้อย่างโดดเด่น สมกับชื่อโอลด์เฮ้าส์เลยทีเดียว นอกจากนี้นะครับ ข้างหลังร้านเนี่ยยังมีสวนเล็กๆให้ได้ไปนั่งชิลกันอีกด้วย
โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน โอ House Coffee ระยองนะครับผมที่ถนนยมจินดานั่นเอง ก็ signature ของร้านนี้นะครับผมก็ได้สอบถามเข้ามาแล้วเป็น ซัมมะรดซัมมะรดเนี่ย เป็นภาษาระยองนะฮะเป็นภาษาระยองที่แปลว่าสับปะรดฮะแล้วเดี๋ยวมารีวิวกันเลย
ๆพอพอ คือ
นะครับ
มันคือน้ำสับปะรดบวกกาแฟ แต่พอสองอันเนี้ยรวมกันแล้วอ่ะ มันมีความใกล้เคียงกับโซจู
เออว่ะ เออจริง
สำหรับสายคอโซจูนะคะ คุณต้องลอง
อืม เฮ้ยแต่กินกินแล้วก็รู้สึกให้ให้ความสดชื่นอยู่นะ กินแล้วสดชื่นได้รสสับปะรด
ใช่ ใช่ มัน มันมันมีความสับปะรดสดชื่นแต่ว่าจริงๆอ่ะ
ได้รสสับปะรดแล้วหนึ่งแน่ๆ อืม แล้วก็
เออ เออ แอบคล้าย
เออ โซจูนะครับ
เออ แอบคล้าย
ใครอยากเมาก็ <laughs> เอาไม่เกี่ยวไม่ใช่โอเค
ไม่ต้องบอกว่า มันไม่มีแอลกอฮอล์แล้วคุณได้รสชาติโซจูเออก็คุณต้องลองนะ
อืมใช่รสชาติโซจู
มันแปลกดี
โอเคต้องมานะ
นอกจากนี้ทางร้านยังมีตู้ถ่ายรูปหรือที่พวกเราเรียกกันว่า photo booth ไว้ให้บริการด้วยนะครับ
ร้านนี้คือสุดสุดจริง เริ่มตั้งแต่ชั้นล่าง ก็คือมีมุมแบบว่าตู้ถ่ายรูปเก๋ๆ ชั้นสองนี่ก็คือแบบโหตะลึง ห้องดอกไม้คือดีมาก ดีมากๆจริงๆชอบมาก ร้านนี้ก็คือสิบสิบสิบชอบมากค่ะ
จบแล้วครับโอเฮาต่อไปเราก็ไปกันต่อนะครับ กับถนนเส้นเดิม ถนนคนสู้ชีวิตนะครับ ยมจินดา โอเคครับผม ผมตอนนี้ผมก็เริ่มกลับมาจากกลับมาจากเออ dirty แล้ว come back นิดหน่อยนะฮะแล้วต่อไปจะเป็นอะไรไปชมกันเลยครับผม
คาเฟ่ที่ ห้า หลานเอก คอฟฟี่เฮ้าส์ สำหรับหลานเอกนะครับ เป็นร้านกาแฟสองชั้น ที่ดัดแปลงมาจากตึกเก่าประจำถนนยมจินดา ซึ่งมีอายุร้อยกว่าปี โดยชั้นสองเนี่ย ทางร้านได้รังสรรค์ให้เป็นอาร์ตแกลเลอรี่ เอาเป็นว่าใครที่อยากดื่มด่ำกับรสชาติกาแฟ ควบคู่กับการเสพงานศิลป์อามาเจ็ดเลิศหรู ก็เชิญเลยจ้า
ตอนนี้ก็เราอยู่ที่ร้านหลานเอกเนาะถนนยมจินดาเหมือนกันนะครับผมก็ signature ของร้านนี้นะครับเขาชื่อว่าโอทาวมัชฉะนะครับผมเป็นชาเขียวมัชฉะนั่นเองเดี๋ยวเราไปชิมกันเลยว่าเป็นยังไงเดี๋ยวผมให้การชิมก่อนนะครับเพราะว่าน่าจะเป็นสายรีวิวของเรา
เหมือน
เฮ้ยเอ้า
เหมือนชามะนาว แต่ว่าเป็นรสมัทฉะ
เอ้า นี่เข้าใจผิดแล้วเนี่ยตอนแรกคิดว่าเป็นชาแบบชาหวานชานมเอาไม่ใช่อ้าว toast เรามาแล้วครับขอบคุณครับไปครับผม
แล้วก็อันนี้ของหวาน
toast toast ไปดูของหวานกันบ้าง
เป็นโทสต์ไข่เค็ม
โทสไข่เค็มโอเคลองลองเลยครับ
ไข่เค็มไม่ค่อยแรงมาก
ไม่แรงแต่มีได้รสอยู่เนาะ
นิดนึง
อืม
แต่ก็อร่อย กินเพลินๆกินไม่ยากรสชาติถึงง่าย
อืม อืมมันน่ากินง่ายครับ ง่าย มีความ ไข่เค็มหน่อยๆไม่แต่ไม่ได้ดีดมาก
ต่อกันที่หลานเอกค่ะ ร้านนี้ก็คือคุณสามารถรู้ได้เลยว่าตรงไหนเป็นจุด checkpoint คุณจะเจอผู้คนที่ยืนต่อแถวกันถ่ายรูปค่ะ ตรงชั้นสองนี้เป็นแกลเลอรี่ก็คือเก๋มาก มุมมหามวลชนอีกมุมนึงก็คือมุมหน้าร้านค่ะ ไม่ว่าใครก็ต้องมาลองดูค่ะ
ก็จบกับร้านเอกไปแล้วนะจ๊ะ ร้านต่อไป เฮ้ย เมื่อกี้ร้านที่เท่าไหร่วะ อันนี้ร้านที่เท่าไหร่อ่ะ ห้า ห้าเหรอ เออห้าโอเค ร้านที่ห้านะครับ ก็เดี๋ยวไปต่อร้านที่หกกันไปดูกันว่าคือร้านอะไร
ร้านที่ หก ร้านเชย ร้านนี้นะครับ ถึงจะไม่ใช่คาเฟ่แบบเต็มตัว แต่ถือว่าเป็นร้านเก่าแก่ ที่อยู่คู่กับถนนยมจินดามาอย่างช้านาน โดยมีทั้งของคาว ของหวาน และเครื่องดื่ม ให้เลือกทานกันอย่างจุใจ ถ้าไม่อยากเชย ต้องมาเชยกันนะครับ ทุกคน
โอเค ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเชยระยองนะครับ ร้านนี้เป็นร้านเก่าแก่มาก นี้ที่เราได้มาคือเป็นบ๊วยอัญชันนะครับผมเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันเป็นไฟไม่เกี่ยวนะครับเอามาตัดเลี่ยนเป็นไฟไม่เกี่ยวเอามาตัดเลี่ยนครับผมโอเคไปลองกันเลยนะครับ ไปกันลองดู บ๊วยนำปะ บ๊วยนำบ๊วยนำปะ ขอความคิดเห็นนะครับ
ๆอร่อยบ๊วย
เอออร่อยบ๊วยเนาะ
อร่อย
อัญชันเนี่ยก็ไม่ได้ไม่ได้
อัญชันมันไม่มีรสชาติอัญชันมันได้แค่สี
เออไม่ได้ออกเยอะใช่ปะบ๊วยบ๊วยจะแซง
อัญชัน
แค่สีอย่างเดียวนะ เออ
อัญชันบ้านเธอมีรสชาติ
ก็ แต่ว่าตอนนี้ก็คือมันดีตรงที่ว่าจังหวะมันดีตรงที่ว่าเรากินของหวานไปเยอะพอได้อันนี้ไปก็สดชื่นรื่นรมนะครับผมแล้วเป็นไฟก็มาตัดเลี่ยนเยี่ยมเลยพร้อมด้วยซอสมะเขือเทศและมายองเนสมายองเนสปะวะ
อืม
เออนั่นแหละโอเคขออนุญาตไปกินก่อนนะครับ
สำหรับเชยอาจจะไม่ค่อยสะดวกในการถ่ายในร้านนะคะ แต่ว่าหน้าร้านก็มีมุมน่ารักน่ารักให้เราลองถ่ายรูปเล่นได้เหมือนกันนะคะ
ครับทุกคนตอนนี้เราก็จบไปกับร้านเชยไปร้านที่หกนะครับเพื่อนๆรู้สึกยังไงบ้างครับตอนนี้
เริ่มไม่ไหว
ไม่ไหวบอกไหวนะครับผมร้านสุดท้ายของพวกเรานะครับ ไปดูกันที่เป็นร้านอะไรเรากำลังจะออกจากถนนยมจินดานะครับ ไปติดตามกันต่อ
คาเฟ่ที่ เจ็ด ซุปเปอร์โซนิค ซุปเปอร์โซนิค ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลเนินพระ ตรงข้ามกับห้างโฮมโปรระยอง เป็นคาเฟ่สไตล์โมเดิร์นวินเทจ ซึ่งจัดร้านในรูปแบบของคลับบาร์ มีความเท่ ความเก๋ ความ cool แบบ dark ๆและบนชั้นสองของร้านนะครับ จะมีเสื้อผ้าแนววินเทจ ให้เราได้เลือกชมช็อปใช้ด้วยนะ
โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านสุดท้ายของเราแล้วซูเปอร์โซนิกเนาะตัว signature ตอนแรกเนี่ยว่าจะเป็นกาแฟแต่ว่าไม่ไหวแล้ว dirty ยังยังอยู่ในสมองนะครับ ก็เลยเปลี่ยนเป็นของหวาน ซึ่งก็คือเป็นคาราเมลมัทฉะนะครับ ก็เป็นชาเขียวที่เป็นคาราเมลนะครับ เดี๋ยวลองชิมกันว่าเป็นยังไงนะ กันก่อนเลย
ก็คือตัวชาเขียวไม่ได้หวานแต่ไปหวานตรงตัวคาราเมล ซึ่งก็คือคาราเมลมัทฉะ มันทั้งหอมมัทฉะหอมคาราเมล
โหใช่ การสรุปใจความครบเลยอะเพราะว่าเอ่อตัวของชาเขียวไม่หวานไม่หวานจริงกำลังดีเนาะ
ใช่ใช่
แล้วก็ได้ได้ความหวานจากคาราเมลแล้วที่สำคัญคือกลิ่นหอม
มันหอม
ติดกลิ่นหอมจริงๆเออใครมาร้านซูเปอร์โซนิกนะครับ ถ้าชอบของหวานของห้ามพลาดนะครับ
ไม่ก็บอกว่า
คาราเมลมัทฉะ
ถ้ากาแฟไม่ไหวไปมัทฉะแต่คาเฟอีนไม่ได้ต่างกัน
อ๋อ คาราเมลไม่หวาน เออ
สำหรับร้านนี้ก็คือต้องเคาน์เตอร์บาร์ค่ะ แล้วก็ชั้นสองจริงๆก็น่ารักนะคะ แต่แอบมืดไปนิดนึง แล้วก็สุดท้ายค่ะ จบกันที่หน้าร้านเก๋ๆค่ะ มีไฟส้มด้วย
เป็นอย่างไรกันบ้างครับวันนี้สำหรับภารกิจตะลุยคาเฟ่สไตล์วินเทจของระยองภายในหนึ่งวัน ถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีคาเฟ่สวยๆสไตล์อื่น แนะนำกันมาก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้ และเหนือสิ่งอื่นใดนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับพวกเรา g a z e t and a Girl ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ